ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับ ใครสนใจเติมคูปองนะครับ สามารถเติมกับเราได้นะ ใครที่เติมในเกมนะ ก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับ เพราะว่าจะเติมได้ทั้ง เอ เอส และก็ เอ็น เอ นะครับ ราคาค่อนข้างถูกนะ ส่วนใครที่เล่น เอ เอส นะครับ ก็แนะนำนะครับ เติมกับผมนะ ก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับ ได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับ คุ้มมากๆนะ สวัสดีครับ อัปเดตลอตโต้ประจำเดือนนะครับ ก็ในส่วนของลอตโต้นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาครับ ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับ ก็หุ่นยนต์ได้กลับมาแล้วนะครับ ใครที่ต้องการนะครับ ก็จัดได้นะ ส่วนผมนะครับ ก็มีแล้วนะ ก็สุ่มเล่นๆนะครับ สัก สามสี่ ดอกนะ เผื่อฟุกนะครับ ก็จัดไปสี่ดอกนะครับ ก็เกลือนะ เมื่อหุ่นยนต์เข้ามานะครับ ก็จะมีกิจกรรมของการใช้จ่ายคูปองนะครับ เมื่อใช้จ่ายคูปองนะครับ ครบตามจำนวนนะครับ เราก็จะได้รับเพชรนะ ผมใช้ค่าอะไรอ่ะ ผมใช้ตั๋วกับค่าอะไรวะ เออช่างมัน ขอดูในร้านค้าละโมแป๊บนึงนะครับ เออ เดี๋ยวค่อยถามดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนใช้คูปองนะ แต่เป็นไปไม่ได้อ่ะ เพราะว่าเราล็อกไว้นี่ เดี๋ยว ใช้ตั๋วไปสองร้อยเจ็ดสิบสองเหรอ ใช้จ่ายอะไรบ้างอ่ะ เออ ช่างมัน ก็จัดไปครับ เมื่อเราเติมคูปองนะครับ เราก็จะได้รับตั๋วนะ ห้าสิบเพชรต่อวันนะครับ อันนี้ก็เติมครบ สามร้อยปองนะ จริงๆ น่าจะ สองร้อยห้าสิบ ปองแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ หนึ่งร้อยบาทในหน้าเว็บนะ ก็จัดไปครับ เก้าร้อยแปดสิบ ปอง รับเพชรไปครับ จุกๆเลยนะ ตอนนี้นะ เพชรค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับ ฉันก็ยังงงอยู่นะ ฉันซื้อแค่กุญแจอะ เนี่ย กุญแจ ยี่สิบสี่ ปองกับไอ้นี้ แปด ปองเป็น สามสิบ สามสิบสอง ใช่ไหม แล้วทำไม ใช้กับอะไรอ่ะ เมื่อเติมคูปองนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สองนะ นี่เลยครับ รับไปเลย ถ้ามีกิจกรรมรางวัลเติมสะสมนะครับ แนะนำนะครับ ให้เติมนะ เพราะว่าจะได้กุญแจมานะ ฮงว่ะ ใช้ ใช้จ่ายคูปองตอนไหนวะ แล้วใช้กับอะไรอ่ะ What ขออีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะ ก็อีกหนึ่งอย่างครับที่ควรซื้อนะครับ ก็จะเป็นบัตรนะครับ ตั๋ว ก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจครับ ตั๋วฟาร์มผักนะครับ การปลูกผักจะง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเรามีตั๋วนะครับ แค่หนึ่งร้อยปองเองนะ แนะนำครับ คงจัดเลย เราสุ่มไปแค่สองครั้งเองนะ แล้วทำไมมันขึ้นสองร้อยกว่าวะ แปลกจัดนะ คือเมื่อคืนเราใช้ไปเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสี่บวกแปดก็เป็นสามสิบสองวันนี้สามสิบสองบวกเก้าร้อยกว่าก็พันกว่านี่พันสองมาแต่ไหนวะ What งงว่ะ อันนี้งงจริงๆครับ ไม่ได้อวยนะ คือแบบงงว่ะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ เราเติมไปแค่พันกว่าๆไม่ใช่เหรอ ขอเข้าดูเว็บเติมก่อนนะครับว่าเราเติมไปกี่ปองนะ เราเติมไปแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ปองนะ แล้วมันจะใช้ไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ปองได้ไงอ่ะ ถูกปะ แล้วเมื่อคืนผมเติมไปแค่ ยี่สิบ บาทเองนะ แล้วทำไม หรือว่ามันนับต่อจากของเก่าใช่ไหม ขอโทษด้วยครับ ผมลืมไป กิจกรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะ เอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ เจ็ด อ่ะ ใช่ใช่อาทิตย์ก่อนผมใช้คูปองไง ถึงว่าล่ะ เออ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว ก็อาทิตย์ก่อนนู้นผมน่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนเพศนะครับ แล้วก็ใช้อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ว่าอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อนะ ในส่วนของหุ่นยนต์นะครับ ถามว่าโหดไหม ก็ตอนนี้นะครับ เป็นตัว meta ไปแล้วนะ ก็ค่อนข้างโหดนะครับ ส่วนตัวก็มีแล้วนะ หมดไปประมาณพันกว่าบาทนะครับ ตอนนั้นนะ ก็ขอบคุณพี่ชายครับที่เติมมาให้ Donate มาให้นะครับ skill ติดตัวนะครับ เลเวลสี่ skill ใช้งานเลเวลสองครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอกิจกรรมมวยปล้ำอยู่ อาทิตย์หน้านะครับ ผมก็จะแลกปีศาจไฟทักษะก่อนนะครับ ก็เอามาอัปเกรดเจ้าหุ่นยนต์นะ เพราะว่าต้องการ skill ใช้งานนะครับ เมื่อ skill ใช้งานเลเวลสามนะ มันก็จะ heal ด้วยครับ heal ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่า heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เยอะไหม ก็สำหรับพวกผมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก สองหมื่น ใช่ไหม ใช่ครับ สองหมื่น กว่าๆแล้วมัน heal ได้ในจังหวะที่ห้าม heal นะ ดังนั้นครับ มันเป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญนะ ในส่วนของร้านค้านะครับ ก็เวลากิจกรรมของลอตโต้เข้ามานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ก็จะเป็นปีศาจไฟทักษะนะครับ Angel Slime สลามแห่งพลังนะครับ แล้วก็ตราสัตว์เลี้ยงน้ำนานนะครับ พวกนี้เอามา support การอัปเกรดสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ต้องเป็นสายเติมนะครับ ถึงจะซื้อได้นะ ในส่วนของปีศาจไฟทักษะนะครับ ก็เป็นการอัปเกรด skill ระดับตำนานนะ ตัวนี้นะครับ สองพันแปดร้อย ปองนะ Angel Slime นะครับ โคตรแพงเลยนะ ตัวละ เจ็ดสิบ ปองนะครับ สลามแห่งพลังนะครับ ก็ตัวละ สองร้อยสี่สิบ ปองนะ สุดท้ายครับ ตราสัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอง ถือว่าราคาค่อนข้างแพงนะ ส่วนใครนะครับ อยากได้สิ่งประดิษฐ์นะครับ ก็เก็บคูปองไว้เลยครับ สามพัน คูปองได้หนึ่งชิ้นนะครับ ก็เอามาอัปเกรดเล่นๆได้นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับกิจกรรมของสัตว์ขี่กับลอตโต้นะ